สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำการรีวิว การใส่ แคทลดเสียงนะครับโอเคเรามาใส่กันดู ว่า มันจะลดเสียงได้จริงหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ นี่คือแคทลดเสียงเป็นรังผึ้งนะครับ ลักษณะเป็นแบบนี้ อันนี้ขนาด 1.6 นิ้วนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางแล้วก็ความยาว 3 นิ้วนะครับ จะมาลองเทสกับตัว ท่อ Akrapovic ของพระราม2ดูว่า มันจะลดได้มากแค่ไหน โอเคครับ นี่นะครับทำการยัด รังผึ้งใส่เรียบร้อยครับ ด้วยความยากลำบาก เพราะผมวัดขนาดมามัน พอดีเกินไป เลยยัดเข้าลำบากหน่อย ใช้ค้อนกับอุปกรณ์นิดหน่อยในการทำให้มันเข้าที่นะครับ นี่เดี๋ยวเราลองสตาร์ทดู แบบไม่ใส่ท่อนะครับ เสียงจะเป็นยังไง จะเป็นประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราลองใส่ท่อดู โอเคครับ ตอนนี้เราสวมท่อเข้าไปเรียบร้อย ลองมาสตาร์ทฟังดูว่าเสียงมันจะลดลงไปมากน้อยแค่ไหนนะครับ โอ้โห เสียงลดลงไปเยอะเลยทีเดียวเลยครับ เยี่ยมเยี่ยม แต่ว่าของเขาดีจริงๆนะครับ นี่นะครับเราถอด จุกลดเสียงออกนะครับ แล้วเราจะลองสตาร์ทดูว่าเสียงมันจะ soft ลงหรือเปล่า สุดยอด สำหรับใครนะครับที่กำลังคิดว่าจะซื้อหรือเปล่านะครับ ผม หลังจากที่ได้ใส่มาผมว่าโอเคเลยครับ ซื้อเถอะครับ ไม่เสียหายครับทำให้เสียงท่อสูตรเบาลง ได้เยอะเลยนะครับ จะซื้อก็ติดต่อคุณเบสนะครับ ผมซื้อต่อจากเขามา โอเคครับ จบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ